บนงวดนี้2ตัวตรง 31 กรกฎาคม 2566 ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆครับ วันนี้เรามาดูสูตรบนงวดนี้2ตัวตรงครับ อันดับแรกมาดูสูตรคำนวณก่อนครับ สูตรที่คำนวณครับมี2สูตร สูตรที่1ครับหลักแสนบวกหลักแสน บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับบวก4คงที่ สูตรที่2ครับหลักหมื่นบวกหลักร้อย บวกหน่วยบนบวก10ล่างและ6คงที่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณ ทั้ง2สูตรนี้พร้อมกันเลยครับ ตัวเลขที่เรานำมาครับใช้ในวันที่1 1 2 5 2 7 2 ล่าง09นะครับ จากงวดวันที่1มิถุนายนครับ คำนวณตามสูตรที่1ครับ หลักแสน2ครั้งเลข1หน่วยบนเลข2หน่วยล่างเลข9และ4คงที่ ผลรวมครับ1บวก1บวก2บวก9บวก4ได้17ตัวท้ายหลักหน่วยเลข7นะครับ สูตรที่2ครับหลักหมื่นเลข2บวกหลักร้อยครับเลข2หน่วยบนเลข2 10ล่างเลข0และ6คงที่ 2บวก2บวก2บวก6ครับเป็น12ใช้เลขตัวท้ายนะครับได้เลข2ครับ เลขที่ได้ออกมาคือ7 2ครับ เลขบนครับ ออกงวดต่อมา8 7 2เลขหลังคือ3 0 7 2ครับได้2ตัว บน มาดูในงวดที่2ต่อครับ2 6 4 8 7 2ล่าง30นะครับ จากงวดวันที่16มิถุนายนครับ หลักแสน2ครั้งนะครับเลข2บวกหน่วยบนเลข2หน่วยล่างเลข0และ4คงที่ครับ ผลรวมคือ2บวก2บวก2บวก4ครับ ได้10จะได้เลขตัวท้ายเลข0ครับ ส่วนที่2หลักหมื่นเลข6หลักร้อยเลข8หน่วยบนครับเลข2บวก10ล่างเลข3และ6คงที่ รวมเลขที่ได้6บวก8บวก2บวก3บวก6ได้25ครับ ตัวท้ายครับคือเลข5เลขที่ได้เป็น05ครับ บนนะครับเลขเดียว งวดต่อมาครับ605เลขล่าง16ได้05ครับ ตรงกับ2ตัวบน ในงวดที่2นี้ครับ จากนั้นมาคำนวณในงวดที่3ครับ งวดวันที่1กรกฎาคมครับนำมาคำนวณ922605ล่าง16หลักแสน2ครั้งเลข9หน่วยบนเลข5หน่วยล่างเลข6บวก4คงที่ ผลรวมครับ9บวก9บวก5บวก6บวก4เป็น33ตัวท้ายหลักหน่วยคือเลข3ส่วนที่2ครับ หลักหมื่นเลข2หลักร้อยเลข6หน่วยบนเลข5 10ล่างครับเลข1และบวก6คงที่ ผลรวมที่ได้2บวก6บวก5บวก1บวก6เป็น20ครับ เลขตัวท้ายหลักหน่วยเลข0ได้3 0ครับ2ตัวบนนะครับ งวดต่อมาครับ16กรกฎาคมครับออก5 3 0ล่าง6 2นี่ครับได้3 0 2ตัว บนครับ จากนั้นครับจะใช้สูตรนะครับคำนวณกับงวดวันที่16กรกฎาคมครับ169530ล่าง62หลักแสน2ครั้งเลข1หน่วยบนเลข0ครับ หน่วยล่างเลข2และ4คงที่ ผลรวมครับ1บวก1บวก2บวก4เป็น8ตัวท้ายหลักหน่วยเลข8หลักหมื่นเลข6หลักร้อยครับเลข5บวก หน่วยบนเลข0 10ล่างเลข6และบวก6คงที่ ผลรวมครับ6บวก5บวก6บวก6เป็น23และเลข3ครับ ได้8 3ครับ วันที่31นะครับกรกฎาคมนี้ครับ มาสรุปกันอีกครั้ง2ตัว บน ได้8 3 31 กรกฎาคม 2566ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ